เนี่ยเราใช้ เลยเห็นปะ หลงความเข้า นะลองเลยนะลองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันหยุดก่อน
ใช้ใช้สายพานใช่ไหม
ใช้สายพานเดี๋ยวรอให้มันหยุดก่อนถ้ามันไม่หยุดห้ามไปยุ่งกับมันเลย อ่ะนี่ครับเปิดดูได้ ปึ๊บ
เวลาเปลี่ยนใบ
เดี๋ยวจะดูข้างนู้นดีกว่าข้างนี้ไม่เห็นใบเห็นใบพัด ข้างนู้นไม่เห็นอ้าวนี่ครับนี่เลย
ใบพัดอ่ะไอ้สายพานอ่ะ
อ่าผมจะเปิดใบพัดให้ดู นี่ยกสุด เอาใบพัดมา
ข้างล่างเป็นอะไรสายพาน
สายพาน
จ่ายสายพานคุณ
นี่เห็นไหมเห็นใบพัดไหม เนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้มันคมแล้วก็รับคมได้นะเนี่ยใบพัดข้างหนึ่ง นี่ข้างหนึ่ง
นี่มันจะมีขายที่ไหนอ่ะ
ของในเน็ตในเน็ตเยอะๆเลย
อ๋อ
พิมพ์ว่าใบพัดรถตัดหญ้า ตัวนี้เวลาเราจะ service เราจะทำอะไรเรายกขึ้นมาเลย
อ๋อ อืม
เห็นไหมมันก็เป็นแค่ในสายพาน
อ๋อเปลี่ยนสายพาน
ใช่เนี่ยสายพานตัวนี้มันจะหย่อนอยู่พอเราเข้าปุ๊บมันจะตึง
ย้อน
อ่า
อ๋อใช้ตัว
เวลาเนี่ยเราจะตัดหญ้านะเราต้องเอาตัวนี้ลงนะเนี่ยถ้าไม่ตัวนี้ไม่ลงไงลงไม่ได้
มันก็ยันไม่ได้นะอ๋อ
นี่เราต้องเอาลงลงมาให้หนึ่งขยักสักหน่อยนะสายพานจะตึงเลยเห็นไหม นะ
อ๋อ
ตัวนี้คือตัวทำงานของสายพานอ่า
ใช่
เวลาเราจะตั้งสายพานตึงหย่อนเราก็ตั้งเอาเองได้
อ๋อมันก็ไม่หมุนนะ
นะ ใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมันจะฟรีเลยนะสายพานมันไม่ทำงานครับปุ๊บลงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกไว้เลย ต้องนั่งเท่านั้นรถถึงจะทำงานถ้าเกิดไม่นั่งเนี่ย
เราต้องนั่ง
นะตัดไม่ได้ มันมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้นี่
อ๋อ
เซ็นเซอร์อยู่ตรงสายไฟเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะแบบทำงานเลยแล้วก็เสียบปลั๊กไปเลยให้มันติดไปเลยเอาลองนะเอาลองลองลอง
อืม เดี๋ยวรอปิด
ลองเลยเอาลองดูดิขับดูดิ
เอาเลยดิ
น้ำมันเติมหน่อย